วิเคราะห์คู่รถถังกับซุปเปอร์เล็กหน่อย
โอ้จะดีเหรอ
เอาข้อได้เปรียบเสียเปรียบของแต่ละคนดีกว่า
อืม
เรามองว่าเป็นแบบไหน
เนาะส่วนตัวก็มวยไทย
ครับ
ใช้นวมเล็กใช่ไหม
อ่า
ซึ่งถ้าบอกว่าพอใช้นวมเล็กเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องเอ็นเอียงไปฝั่งรถถังอยู่แล้ว ซึ่งรถถังเนี่ยนวมเล็กก็คือต้องบอกว่าเขาสุดยอดที่สุดอยู่แล้วด้วยความที่
อืม อ่า
เขาแข็งแกร่งมาก
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นคนที่ไม่แพ้หมัดใช่ไหมแล้วก็บล็อกดีมากเตะดีมากมีครบมีหมัดเท้าเข่าศอกโหฉลาดเฉลียวแข็งแกร่งแต่อย่าลืมนะว่ารถถังเนี่ยเป็นมวยที่เก๋ามากนะ
ครับ ครับ อ่า
รถถังคนบอกว่าเป็นมวยบู๊ดุดันแต่จริงไม่ใช่รถถังเขาฉลาดมาก
ไอ คิวสูงเวลาเดิน
ไอ คิวสูงมากเขาเก็บอาวุธเก่งมาก สังเกตรถถังเวลาต่อยกับมวยฝีมือ
ครับ
เขาเก็บอาวุธเก่งมาก
อ่า
เขาแทบไม่คนโดนตัวเขาด้วยซ้ำ
ทีนี้คำถามหลักๆหรือสำหรับคู่นี้สภาพร่างกายอ่ะ
ผมก็ยังมองว่าภาพร่างกายทุกสองคนเนี้ยมันหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอยู่แล้วครับไม่มีใครที่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้ว
อืม ครับ
คนอาจจะมองว่าซุปเปอร์เล็กร่างกายดีกว่าหรือ